นี่เอาแตง
ใส่ไอ้บักแตง
บักแตงกับบ่ท่านไหนเกิด
ต้นนี้หยังซั่นนี่
บ่ฮู้
บ่ฮู้จ้า
ฮู้จ้า
ไปเบิ่งข้างหน้าเบิ่งมีต้นหยังแหน่
อย่า
มาพี่ล่ะมา มาพี่ล่ะมา ใส่ต้นข้าวโพดล่ะบาดนี้
ต้องเอาข้อนั้นแหละ
ใส่
นั่นเนี่ย
ใส่เบิ่งบ่ฮู้เด้ใส่ต้นข้าวโพดซี้เบิ่ง
นี่ ใบมัน
โอ้ใบมัน เฮ็ดจั่งใดมันสิมีฝักมันบาดนี้
ใหญ่ผุนเดียวก็มีฝัก
จักมื้อล่ะจั่งสิใหญ่ บ่ฮู้จ้า
จ้ะ
ไผปลูกบาดนี้
แม่
แม่น้องบีจ้า
แม่น้องบีจ้า
ใส่บักแตงโมบาดนี้
บักแตงโมก็อยู่ลูกผุนแล้ว
มันสิถูกมันสิถูกต้นบักแตงโมนี่ล่ะไป นี่นี่เด้นี่ต้นนี้หยังซั่นนี่
ฮะ
เครืออิหยังซั่นนี่
ต้นบักอือ
แม่นบ่
แม่
บ่แม่นเด้ล่ะ
อิหยังคะ
เครือบักแตงโม
เครือบักแตงโม
จ้าเครือบักแตงโม บักแตงโมไสคือบ่มีหน่วยบักแตงซั่นบัดนี้
บักแตงโมมันใหญ่แล้วก็มี
ใหญ่แล้วจั่งค่อยมี
จ้ะ
อันนี้บักแตงเนี่ยบาดคือบ่ทันมีหน่วย
บ่มีมันเกิดเป็นดอกไม้
โอ้โหเกิดเป็นดอกไม้ เฮากินได้บ่บาดนี้
กินได้
กินได้ตอนมีหน่วยบ่
มีเปลือกเขาเขาเขาฝานเปลือกออกเขาเขาเขากินเลยคำว่าฝาน เปลือกออกเขาก็อื่นเลย
อื่นเลย
อื่น
โอ้ บอกเขาก่อนว่ากินจั่งใดกินบักแตงล่ะ ฝานเปลือกก่อนบ่
ฝานเปลือกบ่แลฝานเปลือกกินเลย
กินเลยก็ได้
จ้ะ
ล้างอยู่บ่ล่ะบัดนี้
ล้าง
ต้องล้างน้ำก่อนโอ้ล้างมันสะอาด ถ้าบ่ล้างนี่กินได้บ่
ถ้าบ่ล้างกินได้
กินได้อยู่แต่บ่ดีบ่
บ่
มันมันมันสกปรกเนาะ
จ้ะ
ไปย่างบานไปเบิ่งหนองสาเฮา หนองสาใหญ่หนองสาปลาใหญ่เฮาอยู่ไส
กลับไปไหนกับคุณแล้วมันมีขี้ไก่นำน้องสาร
หนองสายังสิมีขี้ไก่
อืมมันเดี๋ยวแม่รู้เถอะ รู้แล้วกลับไปอาบน้ำขี้ไก่
โอ้ยไปอาบน้ำขี้ไก่
มันก็เป็น
เป็นตุ่ม น้ำบ่สะอาดบ่
อืม โอ้โหโอ้โห แม่แหลมก็อาบน้ำ
แม่แหลมก็อาบน้ำ
แม่แหลมต้นอาบน้ำเลย
โอ้ น้ำหลายบ่บาดนี่
มาเบิ่งที่ล่ะ
โอ้ไปเบิ่งติล่ะ
มาเบิ่ง น้ำไหล อืม
ย่างดีๆเด้อเด้อ เดี๋ยวสิล้มเด้ อย่างดีๆเด้
หาอยู่
อย่างดีๆล่ะมันสิล้ม โอ้น้ำหลายแล้วเนี่ยเนาะ มีแขบ่
มีอยู่จ้ะ
โอ
คันม้ีพอจอดมาพิมพ์กับมีแขกคันคันโลกมาพิมพ์กับมีแขก
โอ้
เงินแรงค่ะกระจมน้ำมั่งกะเห็นแขก
บ่
มีเล่น้ำขี้ไก่
น้ำขี้ไก่ ใส่ปลาบัดนี่ล่ะ
ปามกะดินอยู่หัน กระโดดกระดิน
ใส่ปลาคือบ่เห็นปลา
ว่าเห็นตาม
พุ่นเด้ปลามันบ่อนอยู่พุ่น
ใส่
พูนปลาบ่อน แม่นบ่เลยปลาบ่อนนะ
เห็นทะเลมังคุกมันนะ
ใส่กกมันกกมันผู้ใดนี่
กกว่าหนู
กกมันน้องบี
จ้ะ
ผู้ใดปลูกบ้านนี่
แม่กับพ่อ
แม่กับพ่อ ปลูกโดนบ่นี่ล่ะ
หนูก็ได้ไปนำ
ปลูกโดนอยู่บ่
ปลูกโลน
ปลูกโดนบ้านนี้ ก่อนปลูกเฮ็ดจั่งใดล่ะก่อนปลูกก่อนปลูกมันนี่
ก่อนปลูกมั่งก็ว่าอะไรปลูก
เฮ็ดจั่งใด บ่ฮู้จ้า เอารถไถบ่ล่ะหรือจั่งใด
เอารถไถ
เอารถไถปลูกจักมื้อบาดจั่งสิได้หัวมัน
ฮะ
ใส่ใบมันล่ะสิเบิ่งใส่อันนี้ใบหยังนั่น
ไว้มั่ง
ใส่ต้นมันบาดนี่
ต้นมัน
คือบ่เห็นหัวบาดหัวอยู่ไส
หัวมันบ่บ่เลยเกิดทางทางคันงูไปเบิ่งเหลืออยู่ตะกามมีรถบัส
อยู่ไส
รถบัส อยู่อยู่เสือตะการ
อยู่เสือตะการ มาเบิ่งต้นนี่ใหญ่มันเบิ่งใส่ต้นมันล่ะมา นั่น ต้นเขียวๆนี่มันต้นหยังวะนี่
ต้นที่เขียวกับต้นมันนะ
ต้นมันใส่ใบมันล่ะ
ใบมันนี่เด้
สิเบิ่ง
นี่ บุขันก็มีเด้
ใส่ต้นมันบัด ฮะ
บุขันนี่เด้
หมดคัน
นี่บุขัน
โอ้มดแดงบ่ล่ะ
หมดแรงอันนี้ด้วยแหละ
มดแดง โอ้ โอ้มดแดงหลายถอยละถอยถอยมดแดงหลายหลาย โอ้ อันนี้สวนมันน้องบีบ่ล่ะ
จ้ะ
โอ้ผู้ใดปลูกสัน
แม่ก็พ่อ
แม่ก็พอปลูกโอ้
ปลูกหลายเล็กเสียงหูนี่
ปลูกหลายได้เงินหลายอยู่บ่บาทน่ะไปขาย
ก็ไหลหน่อยใส่รถเดียว
ได้หน่อยๆใส่เบิดแล้ว
จ้ะ
โอ้ยได้จักบาท
ทองหนึ่ง ทอง
ได้จักบาทน่ะ
มา
บ่ฮู้จ้ะ
สิบบาทก็ไม่เลี้ยงเอา
สิบบาทก็ไม่แหลมเอาน้องบีได้จักบาทซั่นบาดนี้
ดูนกกระไรเว้ย
ได้จักบาท
แบ่งสิบพันร้อยก็แบ่งสิบบาท
โอ้ได้แบ่งพัน น้องเบียร์ไปซื้ออีหยังได้แบ่งพัน
หนูหนูก็มีอยู่กระเป๋าหนู
โอ้น้องบีมีเงินหลายปานใด
ให้แม่เก็บไว้เด้หนูเก็บไว้กระเป๋าหนู
โอ้คือบ่ให้แม่เก็บล่ะ
บ่อยากให้แม่เก็บแม่เสียงบ่ บ่แก่
อืม
เอ้ย
พี่มาเบิ่งปลาล่ะมา
น่าขี้ไก่